สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเราจะมาแนะนำวิธีการจัดการออเดอร์สินค้าที่ลูกค้าซื้อสินค้าของร้านเรานะคะ โดยรายการสั่งซื้อนะคะจะมาอยู่ที่เมนูรายการสั่งซื้อค่ะ คลิกเลยค่ะ พอเราคลิกเราจะพบกับหน้าจอแบบนี้นะคะ โดยรายการสั่งซื้อของเราค่ะ ถูกแบ่งออกเป็นหลายสถานะด้วยกันนะคะ โดยเราจะแบ่งแท็บ 1 แท็บต่อ 1 สถานะค่ะ ประกอบไปด้วยแท็บทั้งหมด แท็บรอการชำระเงิน รายการสั่งซื้อใหม่ เตรียมจัดส่ง อยู่ระหว่างจัดส่ง รายการที่สำเร็จ แล้วก็รายการที่ยกเลิกค่ะ เดี๋ยวจะมาแนะนำกันทีละเมนูนะคะ อันแรกค่ะ ทั้งหมด รายการทั้งหมดจะเป็นรายการสั่งซื้อที่รวมออเดอร์ทุกสถานะอยู่ในแท็บนี้ค่ะ โดยเราจะใช้แท็บนี้เพื่ออะไร เพื่อสำหรับลูกค้าที่แจ้งรายการสั่งซื้อ หมายเลขสั่งซื้อมาแล้วเราไม่ทราบว่าตอนนี้สถานะคำสั่งซื้อนั้นอยู่ status ไหนแล้ว เราก็สามารถเอาเลขคำสั่งซื้อมาค้นหาได้ค่ะ ค่ะ ต่อไปแท็บที่2นะคะ เป็นแท็บรอการชำระเงินค่ะ ก็คือเป็นรายการออเดอร์ที่มีการสั่งซื้อเข้ามา แต่ลูกค้ายังไม่ได้ทำการชำระเงินค่ะ ก็อันนี้เราไม่ต้องไปทำอะไรกับรายการนี้นะคะ จนกว่าลูกค้าจะมีการชำระเงินเข้ามาค่ะ ค่ะ แท็บที่3 คือแท็บที่น่าสนใจของเราก็คือแท็บรายการสั่งซื้อใหม่ค่ะ โดยจะมีตัวเลขบอกว่าตอนนี้มีรายการสั่งซื้อใหม่เข้ามาแล้วกี่รายการค่ะ หรือจะสังเกตตรงเมนูฝั่งขวาบนก็ได้ค่ะ ถ้ามีจุดแดงๆแสดงว่ามีออเดอร์ใหม่เข้ามาค่ะ ค่ะ เวลาเราดูออเดอร์นะคะ ก็คลิกไปที่หมายเลขคำสั่งซื้อค่ะ เมื่อคลิกเสร็จเราจะพบรายละเอียดของออเดอร์นะคะ โดยว่าลูกค้าซื้อสินค้าอะไร ราคาเป็นเท่าไหร่ค่ะ โดยออเดอร์นี้ก็คือเป็นการรับสินค้าหน้าร้านนะคะ แล้วก็ชำระเงินด้วยบัตรเครดิตสำเร็จแล้วค่ะ เราสามารถ เมื่อเราตรวจสอบออเดอร์เรียบร้อยแล้ว เราสามารถที่จะยืนยันและเตรียมจัดส่งได้เลย หรือกดปฏิเสธค่ะ กรณีปฏิเสธก็ต่อเมื่อเราร้านค้าเราสินค้าไม่พร้อมที่จะจัดส่ง สินค้าหมดหรือเหตุใดๆก็ตามที่ไม่สามารถส่งสินค้าไปยังลูกค้าได้ เราต้องกดปฏิเสธค่ะ โดยการกดปฏิเสธก็ต้องระบุเหตุผลด้วยว่าเพราะอะไรค่ะ ค่ะ เดี๋ยวจะลองเปลี่ยนสถานะสินค้านะคะ โดยขอเลือกสถานะการจัดส่งที่เป็นร้านค้าจัดส่งเองค่ะ ก็คือออเดอร์นี้ค่ะ เราคลิกเข้าไปค่ะอันนี้ร้านค้าจะเป็นคนจัดส่งไปยังลูกค้าเองนะคะ กดยืนยันและเตรียมจัดส่งค่ะ กดยืนยันได้เลยค่ะ เมื่อเรากดยืนยันเสร็จ รายการออเดอร์ก็จะถูกเปลี่ยนมาอยู่ที่สถานะเตรียมจัดส่งค่ะ ก็คลิกตรงนี้ค่ะ ค่ะเมื่อเราเตรียมจัดส่งแล้ว ต้องการที่จะจัดส่งก็ต้องปริ้นใบส่งสินค้าก่อนนะคะ เพื่อแนบไปกับพัสดุที่จะส่งไปให้ลูกค้าค่ะ แล้วก็กดเซฟแล้วนำไปปริ้นได้เลยค่ะ ค่ะ เมื่อระหว่างเราจะออกจัดส่งไปยังลูกค้าแล้วค่ะ เราต้องกดดำเนินการจัดส่งค่ะ เพื่อให้ลูกค้าทราบว่าตอนนี้เรากำลังจะจัดส่งค่ะ ค่ะ เมื่อเราเปลี่ยนสถานะแล้ว ออเดอร์นั้นจะถูกย้ายมาอยู่ที่ระหว่างจัดส่งค่ะ ก็เหมือนเดิมค่ะ เมื่ออยู่ระหว่างจัดส่งแล้ว ร้านค้าไปส่งสินค้า ลูกค้าได้รับออเดอร์เรียบร้อยแล้ว เราต้องมากด จัดส่งสำเร็จค่ะ เมื่อเราจัดส่งสำเร็จแล้วนะคะ ก็ออเดอร์จะมาอยู่ที่รายการที่สำเร็จ ถือว่าเป็นที่สิ้นสุดของร้านค้าค่ะ ใน step ต่อไปก็คือลูกค้าจะต้องเป็นคนกดยืนยันรับสินค้าจากเราอีกหนึ่งทีค่ะ ค่ะ อันนี้รูปแบบที่ยกไปรูปแบบแรกก็คือร้านค้าจัดส่งเองค่ะ ต่อไปจะ ลองยกตัวอย่างให้ดูแบบที่ ขนส่งสาธารณะนะคะ ก็เช่นตัวอย่างออเดอร์นี้ค่ะ เลือกขนส่งเป็นขนส่งสาธารณะค่ะ เมื่อเราเช็คสินค้าเรียบร้อยแล้ว เราพร้อมที่จะจัดส่ง เราก็กดยืนยันและเตรียมจัดส่งค่ะ ค่ะ ตอนนี้รายการออเดอร์ที่เราเตรียมจัดส่งจะย้ายมาอยู่เตรียมจัดส่งแล้วนะคะ ค่ะ เมื่อเราต้องการที่จะจัดส่ง ก็เหมือนเดิมค่ะ ต้องกดดำเนินการจัดส่งค่ะ แต่การจัดส่งอันนี้เป็นขนส่งสาธารณะ ก็หมายความว่าร้านค้าไม่ต้องจัดส่งเอง แต่ร้านค้าต้องกดดำเนินการจัดส่งเพื่อให้ ผู้บริษัทขนส่งมารับสินค้าของเราไปส่งให้กับลูกค้าค่ะ กดดำเนินการจัดส่งนะคะ ค่ะ เมื่อเรากดดำเนินการจัดส่งค่ะ ก็จะย้ายมาอยู่แท็บของอยู่ระหว่างการขนส่งค่ะ ลองมาดูความแตกต่างค่ะ ค่ะ ถ้าเป็นขนส่งสาธารณะนะคะ เราจะมีปุ่มที่เพิ่มขึ้นมาก็คือต้องปริ้นใบปะหน้าซองด้วยค่ะ คลิกที่ใบปะหน้าซองนะคะ เราจะต้องปริ้นเอาใบนี้นะคะ ไปแปะที่หน้ากล่องพัสดุค่ะ แล้ว ร้านค้าแล้วผู้จัดส่งนะคะ จะมารับพัสดุของเราไปส่งให้กับลูกค้าค่ะ แล้วก็อีกหนึ่งใบเหมือนเดิมค่ะ ก็คือใบจัดส่งสินค้าค่ะ ก็กดเซฟได้เลยค่ะ ค่ะ พอสินค้าเราอยู่ระหว่างการจัดส่งแล้วนะคะ เรามาตรวจสอบสถานะคำสั่งซื้อได้ค่ะ ก็คือ พอเราตรวจสอบ มันจะขึ้นว่าอยู่ระหว่างการขนส่ง แล้วเราตรวจสอบสถานะการขนส่งของเบสได้ค่ะ โดยถ้าร้านค้าที่และโดยออเดอร์ที่ส่งด้วยขนส่งสาธารณะนะคะ ก็ เราไม่ต้องมากดจัดส่งสำเร็จค่ะ เพราะว่า ระบบจะเปลี่ยนเป็นจัดส่งสำเร็จโดยอัตโนมัติเมื่อเบสจัดส่งสินค้าไปยังลูกค้าเรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้เราก็ไม่ต้องทำอะไรแล้วค่ะ ก็คือรอเบสเปลี่ยนสถานะให้เราโดยอัตโนมัติค่ะ ถือว่าเป็นจบค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นการ Export ข้อมูลค่ะ การ Export ข้อมูลก็คือเราอยากจะ Export อันนี้ออกมาในรูปแบบของ CSV เพื่อไปใช้ในการดูรายงานเปรียบเทียบใน อนาคต กด Export ค่ะ โดยการ Export นี้จะสามารถ Export ได้สูงสุด 1 ครั้งแค่ 1 เดือนนะคะ เช่นเราอยาก Export ข้อมูลวันที่ 1 ถึงวันที่ 31 กรกฎาคมค่ะ เราก็กดเลือกวันที่ค่ะ แล้วก็กด Export ข้อมูล ค่ะ แล้วเราจะได้ข้อมูลไฟล์มา พอเราได้ข้อมูลมา เราก็เปิดไฟล์ .csv ด้วยโปรแกรม Microsoft Excel ได้เลยค่ะ เราก็จะเห็นข้อมูลรายละเอียดของรายงานค่ะ